กลุ่มเพื่อนๆในการแข่งขันโปโลก็รวมกันร้องเพลงให้กับเจ้าชายนะคะ Happy Birthday to you ค่ะเจ้าชายมาทีน งานนี้ไม่มีการจัดเลี้ยงใดๆนะคะ ขอแค่มีเจ้าหญิงอนิชาอยู่ข้างๆ มีเสียงเพลงร้องเพลง Happy Birthday แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เจ้าชายของเราไม่หวือหวานะคะ จะเป็นวันเกิดวันไหนขอแค่มีเจ้าหญิงอนิชาอยู่ใกล้ๆ แค่ได้อ้อมกอดจากเธอแค่นี้ก็สุขใจค่ะ กอดอันอบอุ่นของเจ้าหญิงอนิชานะคะ ทำให้เจ้าชายมาทีนของเรายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ค่ะ ช็อตเจ้าหญิงกอดเจ้าชายน่ารักมากนะคะ ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อ โผล่เข้ากอดกันด้วยความรักค่ะ คู่รัก
Happy Birthday to เจ้าชายมาทีนค่ะ ขอให้พระองค์ทรงเกษมสำราญแล้วก็มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะคะ พวกเรา เอฟ ซี จากเมืองไทยรักและเทิดทูนพระองค์เสมอค่ะ